สวัสดีครับ ชื่อชื่อไรเดอร์ครับ อยู่ทีมไททันโควิด สิบเก้า คืออะไรไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ชื่ออิงอยู่ทีมไททันครับ โควิด สิบเก้า คือโรคที่เริ่มแพร่ระบาดใน อู่ฮั่นประเทศจีน สาเหตุน่าจะเกิดจาก ค้างคาว สู่คน การป้องกันคือการใส่แมส เว้นระยะห่าง สอง เมตร ล้างล้างแอลกอฮอล์ บ่อยๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิวัฒน์สุวิวัฒน์มาจากทีมไททันชาแนลครับ โรคโควิด สิบเก้า คือโรคติดต่อไวรัสนี้มีการแพร่ระบาดในเมืองอู่ฮั่น หรืออยู่ในเมืองจีน โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดได้อย่างไร เมื่อผู้ป่วย ไอ จามหรือพูด ละอองเหล่านี้ จะตกสู่พื้นหรือไปได้ไม่ไกล และจะตกสู่พื้นอย่างรวดเร็ว คนที่หายใจเอาละอองเข้าพวกนี้เข้าไปจะติดเชื้อในทันที วิธีการป้องกันป้องกันโรคโควิด สิบเก้า วิธีแรกใส่แมส วิธีที่สอง เว้นระยะห่าง วิธีที่สามล้างมือบ่อยๆวิธีที่สี่ถ้าเกิดมีอาการไอ มีไข้ หายใจลำบากให้รีบไปพบแพทย์ทันที